สวัสดีครับเช้านี้พามาดูผักหวานป่าครับ นี่ครับ ต้นนี้มาดูต้นนี้ หลังจากที่เรา ตัด นี่เห็นไหมครับเราตัดตรงนี้เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่แตกขึ้นมานี่ได้2ยอดเห็นไหมครับ ยอดสวยๆเดี๋ยวไปดูอีกต้นครับ ยอดนี้ก็แตกสวยมากเลย ดูต้นนี้นี่เห็นไหม ยอดได้ยอดขึ้นมาอีกเยอะเลย พอเราตัดเห็นไหม ตัดเขาก็แตกยอดใหม่นี่ ตัดตรงนี้ครับเนี่ยผมตัดตรงนี้ได้มากี่ กิ่งเห็นไหม1 2 3 4โอ้ตรงนี้ก็แตกขึ้นมาอีกเพิ่มกิ่ง ยอดอวบๆเราพามาดูต้นเขา ลำต้นก็ประมาณนี้นะครับปีกว่าแล้วครับต้นนี้ โซนนี้ปีกว่า ดูช้าๆนะครับ งามๆเลยครับงามๆ ต้นนี้ ใบใหญ่ ตัดตรงนี้ เขาแตกขึ้นมานี่เห็นไหมครับ ได้ยอดใหม่กิ่งใหม่ อันนี้ก็หัก ลิไปก็ขึ้นใหม่ กำลังแตก ยอดกำลังแตกนี่ได้ยอดใหม่ ยอดสวยๆเห็นไหมครับ นี่ยางมอเตอร์ไซค์เก่า กันดินออกเห็นไหมครับเนี่ยก็จะได้พอดี ยอดที่สวยรอยผมหักตัดยอดใหม่ ผมตัดตรงนี้ตัดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ พอเราตัดตรงนี้เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ มาดูต้นนี้ นี่ยอดได้ยอดใหม่ขึ้นมา นี่รอยผมหักครับ ตัดตรงนี้ก็แตกยอดใหม่ อันนี้ได้กี่ยอดเดี๋ยวมาดูว่าตรงที่ผมตัดนี่ได้กี่ยอดนะ ผมตัดตรงนี้แตกขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับ ยอดเยอะเลย โอ้ยอดงามๆครับ ยอดงามๆเลย เห็นไหมครับ ผักหวานป่ายอดสวยๆครับวันนี้ มาดูต้นนี้ นี่ผมตัดเห็นไหม หักกิ่งนี้มันก็แตกขึ้นมาใหม่1 2นี่ได้ยอดใหม่ขึ้นมา มาดูต้นนี้ นี่มันต้นแมวไปแล้วไป อย่ามาขวางพ่อนี่ ได้ยอดใหม่ขึ้นมาโน่นก็เหมือนกัน โซนนี้ หมด เดี๋ยวเรามาดูหลุมนี้ ครับ นี่รอยผมตัดใหม่ มันก็แตกขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับ ต้นงามๆ นี่รอยผมตัดเห็นไหมครับแตกออกเต็มเลยยอด นี่ต้นนี้งามมากเลยครับดู นี่ลำต้นเขา โคนต้นเขาแตกยอดรอยผมหักตรงไหนก็แตกดีมาก นะ ต้นนี้ที่เขางามเพราะว่าพืชพี่เลี้ยงเขาดี พืชพี่เลี้ยงเขาเนี่ยเป็นต้นชะอมต้นใหญ่นะเห็นไหมครับอันนี้ต้นพี่เลี้ยง กิ่งตรงนี้ ยอดงามๆเห็นไหม ยอดงามมากเลยต้นนี้งามสุดเลยเนี่ยโอ้โหดู ตัดตรงนี้ปุ๊บได้มา1 2 3งามมากเลยครับดูกิ่งนี้ นี่รอยที่ผมตัดเห็นไหม ตัดตรงนี้ ได้มาไม่รู้กี่ยอดกี่กิ่งใหม่ เนี่ยครับ ตัดตรงนี้ เห็นไหมว่าแตกเยอะมากเลยในรอยตัด ถ้าต้นสมบูรณ์น่ะต้นที่สมบูรณ์เขาจะเป็นแบบนี้ครับ ต้นไหนที่สมบูรณ์คำว่าต้นสมบูรณ์ก็คือ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีดินดีโซนเนี้ยแล้วก็พืชพี่เลี้ยงดี เนี่ยครับ ชะอมต้นใหญ่เนี่ย แล้วก็มีแมวดี <laughs> พี่ฝอยทอง พี่ทองยอดนี่ยอดงามๆครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนนี้ ก็งามเห็นไหมครับนี่ที่ผมตัด ต้นเนี้ย ผมตัดเขาเนี่ยเขาแตกขึ้นมาใหม่ ในส่วนนี้เป็นต้นพริกพริกเขาแซมขึ้นมา ต้นงามๆเลย เราตัด แต่งใหม่ยอดเขาก็ได้ยอดงามๆ นี่เห็นไหม ตัดตรงนี้ ยอดโอ้ยงาม โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ จะพาท่านผู้ชม ดูอะไรทำอะไรบ้างก็คอยติดตามให้กำลังใจกันแล้วกัน EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ งามๆเลยครับ